สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโรงงานค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้สาวโรงงานสิมายำหนวดปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหนวดปลาหมึกหนวดบ่ใหญ่เนาะค่ะหนวดน้อยๆค่ะพี่น้องสาวโรงงานนี่ซื้อแบบแช่แข็งมาเนาะค่ะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปลวกเนาะค่ะ ค่ะมายำกันเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่พริกเนาะค่ะสาวโรงงานใส่พริกเผ็ดๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมันจังแซ่บค่ะ ชูรสเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำบักนาวเนาะค่ะพี่น้อง สองช้อนเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ ค่ะก็สิตามด้วยน้ำปลาแดกเนาะค่ะ สูตรนี้ยำใส่ปลาแดกเนาะค่ะ ทัพพีครึ่งเนาะค่ะ คนให้เข้ากันเลยเนาะค่ะ ค่ะสาวโรงงานก็สิซิมเนาะค่ะ ขาดหวานจักหน่อยเนาะค่ะ เติมหวาน ค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะสาวโรงงานก็สิใส่หนวดปลาหมึกลงไปเนาะค่ะ คนให้เข้าเครื่องเลยเนาะค่ะ ค่ะน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่ผักเนาะค่ะ ใส่หอมแดงเนาะค่ะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ หอมเปรย์เฮา คนให้มันเข้ากันเลยเนาะค่ะ ค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะ ยำหนวดปลาหมึกสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ สูตรใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิตักใส่จานสู่พี่น้องกิน ค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยเนาะค่ะยำหนวดปลาหมึกสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ค่ะไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ